อ่าทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้อาจารย์ต้นจะมาแนะนำวิธีการใช้แผ่นกระดาน ไว้รองห่อฟอยล์ไว้ฟอกผมไว้ทำไฮไลท์บาลายานะครับว่าวิธีการใช้ยังไงนะครับผมเราสามารถทำคนเดียวได้นะครับผมโดยการใช้แผ่นโฟมหรือว่าเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ทาบลงไปแบบนี้แล้วก็เอาไปรองผมที่เราจะฟอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำยังไงนะครับผม เบื้องต้นนะครับผมอาจารย์ก็จะแบ่งผมลูกค้าเป็นช่อเล็กๆบางๆแบบนี้ก่อนนะครับผมดังนั้น ต่อไปนะครับผมน้องผู้ช่วยของเราก็จะช่วยในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ให้เรานะครับผม ก็ ถ้ามีผู้ช่วยนะครับผมผู้ช่วยก็จะเตรียมแบบนี้นะครับหรือถ้าไม่มีผู้ช่วยนะครับผมก็ทำเองได้ง่ายๆมากเลยครับหลังจากนั้นเราใช้หน้าท้องของเรานะครับผมดันแบบนี้แล้วก็เอากระดานตัวนี้นะครับไปรองแบบนี้นะครับผม พอเราใช้แผ่นกระดานนะครับมันจะง่ายตรงที่ว่าผมลูกค้านะครับผมมีความตรึงมากเลยแล้วก็เราสามารถป้ายครีมลงไปแบบนี้นะครับผมโดยการชิดๆโคนแบบนี้ได้นะครับผมมันจะดีกว่าที่เราเอามือของเราไปลองแบบนี้นะครับผมเวลาเราป้ายใช่ไหมมันจะมีความแบบไม่เสถียรกันนะครับผมแล้วก็การเกลี่ยงานจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับผมทุกคนแต่การใช้แผ่นกระดานตัวนี้นะครับมันจะทำให้การฟอกผมของเราง่ายมากใครที่ใช้แผ่นกระดานตัวนี้แล้วนะครับผมจะไม่อยากกลับไปใช้มือรองแผ่นฟอยล์ต่อไปนะครับผมแล้วก็เวลาเราป้ายนะครับผมถ้าเป็นทำไฮไลท์ชิดๆโคนนะครับเราสามารถใช้แปรงนะครับผมชิดไปแบบนี้ได้เลยนะครับผมโดยที่เราใช้หน้าท้องของเราดันแบบนี้ไว้ตลอดเลยนะครับทุกคน คือถ้าลูกค้าผมยาวนะครับผมเราสามารถจับผมลูกค้ามาถึงตรงนี้แล้วก็เอามือของเรานะครับกดปลายเส้นผมลูกค้าไว้มันก็จะทำให้ผมลูกค้ามีความตรึงแล้วก็มีการเกลี่ยผงฟอกได้ง่ายมากเลยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็พับแผ่นตัวนี้ไปแบบนี้นะครับผม วิธีการใช้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเราจะทำไฮไลท์ใช่ไหมครับทุกคน นี้นะครับผมอาจารย์ก็จะแบ่งแบบนี้ ถ้าเราทำไฮไลท์นะครับผมเห็นไหมเราจับช่อไฮไลท์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดช่อไฮไลท์เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับผมจับช่อไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช้แผ่นกระดานตัวนี้นะครับ ใช้ฟอยล์แบบนี้ทาบลงไปตรงแผ่นกระดานตัวนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นพับหัวลงไปแล้วเอาหน้าท้องของเราดันไว้ถ่ายไปที่หน้าท้องนี้ ใช้หน้าท้องเราดันแบบนี้เห็นไหมแล้วจับปลายผมลูกค้าไว้แบบนี้ครับมันจะแน่นมากทุกคนแล้วเราก็ป้ายครีมไปนะครับผมชิดๆกับโคนลูกค้าได้เลยนะครับผมทุกคน แบบนี้นะครับ อ่า วิธีการใช้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใครที่สนใจนะครับก็ inbox มาถามทางเพจของอาจารย์ได้หรือว่าไลน์ส่วนตัวได้หมดเลยนะครับทุกคน เราทำขายเพราะว่า ที่เมืองนอกนะครับที่เมืองนอกที่ยุโรปและอเมริกานะครับเวลาฟอกผมทำไฮไลท์ทำบางอย่างนะครับทุกคนเขาจะใช้แผ่นกระดานแบบนี้หมดเลยนะครับตัวนี้เป็นไซส์มาตรฐานเลยคือยาวทั้งหมดนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดเซนแล้วก็กว้างอยู่ที่ห้านะครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะทำมาอีกสองไซส์ก็คืออยู่ที่ไซส์ยี่สิบเซนแล้วก็กว้างนี่คือเท่าเดิมนะครับแล้วก็จะมีอยู่ที่สิบเซนเหมือนกันนะครับก็คือจะมีทำยาวกว่านี้แล้วก็สั้นกว่านี้นิดนึงสำหรับคนผมสั้นแล้วก็สำหรับคนที่ผมยาวกว่านี้นะครับทุกคน